All that scratching is making me itch.
สวัสดีครับผม อยู่ผมแดเนียลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง My Hero Academia นะครับผม ก็วันนี้เป็นตัวของ Denki นะครับ คามินารินะครับผม เป็นงานของ The Amazing Hero นะครับ ตัวนี้ก็เป็น volume ที่เก้านะครับผม ก็เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า Denki เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบลองมาจากแก๊งสามหน่อ แก๊งสามชาตินั่นเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox กันดีกว่าครับผม โอเค เรามาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับผม ก็เป็น The Amazing Hero นะครับ ตัวนี้เป็น volume เก้าครับ งานนี้ ก็กล่องสวยนะครับ ซีรีส์นี้นี่กล่องสวยมากนะครับผม ข้างๆก็เป็น Denki ครับ อันนี้เป็นล็อตเจแปนนะครับผม ก็จะมีสลักไว้ตรงนี้ นี่อัตลักษณ์ก็เป็นสายฟ้านะครับตัวนี้ กล่องสวยครับ นี่อีกข้างหนึ่งนะครับผม ด้านล่างก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ครับ เหมือนเช่นเคยเลยครับผม โอเค ด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นสีเหลืองของ Denki โอเค เรามาแกะดูกันครับผม ก็ผมเป็นคนที่รักษากล่องนะ ปกติแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> กล่องแรกที่ผมแกะขาดนะครับ โอ้โห ผมเฟลมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาเทปติดกัน โอเค เรามาดูข้างในกันต่อครับผม ก็แบบฉบับเดิมนะครับ ข้างในก็มีตัว กันกระแทกมาให้นะครับผม แล้วก็จะเป็น ตัว figure ของเราอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ Denki ตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นไม่มีนี่มาให้นะ ตัวยึดกับ ฐานอะ เพราะว่ามันไม่ได้ลอยไง ส่วนใหญ่งานนี้มันจะลอยนะ เนี่ยเออ มันจะเป็นมีตัวยึดกับฐานมาให้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มมาดูจากชิ้นส่วนแรกกันเลยนะครับผม ชิ้นส่วนแรกนี่ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ งานนี้ผมยังไม่เคยเจอที่ผิดหวังเลยนะครับ ส่วนหัวทำได้เนียบนะครับ ผมเผ้านะครับ ยิ่งพอมันผมสีเหลืองด้วยแหละ จุด ตำหนิมันเลยน้อยเข้าไปใหญ่นะครับผม แวนเวิร์นนี่สวยนะครับ เหมือนเหมือนเลย รายละเอียดดีมากครับ ส่วนหัวถือว่ารายละเอียดดีมาก ต่อไปก็จะเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวนี่ผมไม่ค่อย เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ การลงสีตัวเนี้ยไม่ค่อยดีครับ แต่ว่ารายละเอียดการทำผ้า การทำอะไร การทำรอยยับอะไรเงี้ยดีครับ ไปติตรงลงสีครับ ขอบขอบจะเกินมาเยอะมากครับตัวนี้ และอีกอย่างคือนิ้วเบี้ยวด้วยครับ แต่นิ้วเบี้ยวมันเป็นการแพ็ค มานะ ผมก็ไม่อยากจะว่าเขาเท่าไหร่ เนี่ยครับ สีก็จะเห็นนะครับ ขอบขอบมันจะเกยมาหมดเลย เดี๋ยวเราลองต่อครับ แต่ถ้าพูดถึงเราไปตั้งโชว์อย่างเงี้ย ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ อยู่ที่เป็นทางด้านจิตใจของแต่ละคนมากกว่านะ ยิ่งผมเป็นคนเก็บทั้งกล่องด้วย โอเคครับ แต่ว่าส่วนล่างนี่ ถือว่าดีขึ้นมานะครับ ส่วนขาลงไปนี่ถือว่า ดีขึ้นมา เพราะว่าสีไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนเกยส่วนอะไรไม่ค่อยมีครับ รายละเอียดก็ถือว่าดีครับ ข้างหลังก็สลักโค้ดไว้ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองต่อดูครับ อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะที่ผมแกะมาของงานนี้นะครับ ของงาน Amazing Hero เนี่ย ที่ว่ายืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องใช้แกน ต่อกับฐานนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปให้คะแนนกันช่วงท้ายคลิปครับผม ก็สำหรับเดนกิตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบมันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าให้คะแนนกันจริงๆนี่ตัวนี้ผม ขอให้ไปที่ สามจุดห้า คะแนนนะครับผม สามจุดห้า ดาว โอเค เพราะว่าหนึ่งนะครับ นิ้วมันเบี้ยวครับ และการลงสีก็ไม่ค่อยดีครับ ตัวนี้ นะครับ ใครจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันตัวหลักๆเนาะ อันนี้มันไม่ใช่ตัวหลักอะ่ะ ถ้าใครชอบก็จะเก็บก็ได้ครับ หรือว่าใครที่เก็บแบบงาน Amazing ทั้งหมดเนี้ยเออ ก็ต้องเก็บให้ครบทุกตัวประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับผมอะผมถือว่าสวยนะ แต่นี่ละคะแนนผมให้ในแบบกลางๆไง ใครจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้ตัวนี้ โอเคครับ ถ้าไม่มีรอยแบบอะไรเนี่ย รอยลงสีเกยเนี่ยผมอาจจะให้สี่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าใครอยากให้แกะตัวอะไรหรือ งานจากเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะหามาแกะให้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย